ยามเช้าอันหนาวเหน็บ เราต้องต้มข้าวเหนียวเปียก นี่ครับ ข้าวก่ำเลยครับนี่ นะครับ ผมว่าผมว่าผมบ่จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดกิน ผมก็เลยเอามาต้มนี่นะครับ ต้มมันมันแตกแล้วครับบัดนี้ ผมรู้จักสูตรได้บัดนี้ก็เลยสิถามสูตรพี่น้อง <laughs> ใส่หยังแหน่ <laughs> แตกแล้วนี่ เอาน้ำตาลใส่จักหน่อยแล้วกับเกลือแล้วนี่แต่ว่าแบบว่ารสชาติปลาแรมปลาแรมไหมแบบว่าเอ่อสีเค็มกับบ่เค็มสีหวานกับบ่หวานไหมครับนี่แตกแล้วนี่แต่ว่ามันก็ลงตัวเลยครับ อืมอืมสูตรเขาที่เฮ็ดจังไดต่อไป สูตร อันนี้เขาข้าวเหนียวเปียกมันเป็นเป็นข้าวก่ำแตกเรียบร้อยแล้วครับถึงถึงมันถึงหวานจังหน่อยก็จะได้เอานะกะทิเนาะแม่นบ่ครับเอากะทิเทราดมันบ่เพราะว่าผมก็บ่เคยเฮ็ด <laughs> เคยเคยได้ได้กินน่ะนะอ่ะสูตรนี้เอาลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกะทิใส่กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินนะบัดนี้เด้อเดี๋ยวไปแจกพี่น้องกินน้ำนี่ครับเนี่ยมันสุกแล้วกะทิใส่แล้วนะครับเนาะถือบ่ล่ะพี่น้องครับกะทิใส่เลยข้าวเหนียวเปียกเนี่ยกะทิมันจะมีรสนั่นแหละครับเอาบาทนี่มากินน้ำกันนะครับเด้อท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บในวันในช่วงเช้านี่ว้ายคนนะครับนี่เอาละสินี่โอ้ยสิว่าแซ่บอยู่บ่ล่ะฮึสิว่าแซ่บอยู่บ่กินได้ก็กินเด้อผู้ใดก็ได้กินบ่ได้ก็ต้องกินล่ะครับนี่ครับกะทิซิมหนึ่งจังหน่อยอันนี้มีความมันของกะทิป่ะว้ยว่ามันธรรมดาได้ฝีมือก็ได้เดาๆซื่อๆก็ได้ <laughs> นี่มันหิวซื่อๆบุนี่ <laughs> โอ้ยน้ำมูกกะไหลพี่น้องเอ้ยท่ามกลางอากาศอันหนาวเนี่ยมาสดข้าวเหนียวเปียกน้ำกันนะครับเด้อเอาเดี๋ยวเฮ็ดให้น้ำมันนั่นก็เนี้ยนะก่อนมามามามีรสเค็มจากหน่อยๆเพราะว่าเขาใส่เกลือแล้วก็มีรสหวานจังหน่อยใส่น้ำตาลบ่หลายเด้ความมันของกะทิเอาไป ห่วย ผ่านอยู่เด้อซ้ำนี่ก็ได้ แต่ดีก็นี่เขาก็กินดอก <laughs> กินด้วยกันนะครับเด้อ อ่า รายงานข่าวซ้ำนี่แล้วครับ จากนายฮ้อยพ่อจวด โอ้ยแซ่บอยู่เด้นี่ อือหือ มาเด้อครับเด้อนายฮ้อยพ่อจวดเอิ้นพี่เอิ้นน้องมา กินข้าวเหนียวเปียก น้ำกัน ท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บ โอ้ย นี่ครับนี่ เอา อร่อยอร่อยอร่อย เอ้ยคืออยู่คืออยู่ครับพี่น้องครับคืออยู่ยอมรับว่ามันคืออยู่เออ รสชาติก็บ่แตกต่างจาก แม่ค้าเขาเฮ็ดขายดอกนะ แต่ว่าของผมบ่บ่หวานหลายเนี่ย แบบว่า หวานเค็มมัน หวานมันเค็ม สามรสนี่อยู่ในกันเลย นี่ อืม เฮ้ย เอฟ ซี ให้ข้าวเหนียวเปียกมาเออให้ข้าวเหนียวให้ข้าวกำมาถุงหนึ่ง ยักว่าเทียนยังกิน เลยแช่น้ำไว้สองคืนพุ่นนะครับจะเอามาต้มเนี่ย ให้มันให้มันแตกไหม เพราะว่ามันแช่น้ำแล้วก็ล้างให้สะอาดเพราะว่ามัน ก็คือว่าแล้วนะครับเขาเขาเขากำเนี่ยมันมีกากหลายเขาเจ้าดีสีแบบ อันนั้นนะ แบบว่าธาตุอาหารมันยังยังหลายอยู่เขาเจ้าสิบ่สีให้มัน อ่าให้มันหลอนหลายเด้ มัน เขาเจ้านี่ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดแต่ยอมรับว่าแซ่บอยู่เดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับเด้อ นี่แหละครับ นายฮ้อยพาจวดกะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินคือเก่า ฮะสวนปราสาท บ้านโคกเกลือคือเก่านั่นละ เอา ยังมากินน้ำกันนะครับเด้อ โอเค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  อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องนายฮ้อยพ่อจวดได้ครับเด้อ จักสิเฮ็ดคลิปหยังแน่ล่ะครับ เทิงสิไปท่องเที่ยวเทิงเที่ยวนั่นแหละครับสัมปปีอยู่นั่นละเลือกเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์กดติดตามแบบบ่ต้องมีเหตุผลหยัง ชอบบ่ชอบก็กดให้โลด <laughs> โอเคโอเคเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ให้มาถุงหนึงขอยก็จักสิเฮ็ดหยังนี่
เจ้าก็สิจัดแซ่เท่าละหลาย
โอ้แซ่บ ก็ถุงหนึงมันก็พุ่นละล่ะ
ก็แซ่บเบิดเลยบ่
เจ้าใส่ข้าวอันเหนียวแม่เอาเจ้าใส่ข้าวขาวหลายๆ
เออ บ่ได้ใส่แล้วนี่ใส่แต่มันเลยนี่
โอ
โอ้
้
ยก็หมา
<laughs> จังว่ามันคือบ่มันคือบ่ขาวสิได้ข่อยว่ามันก็ยังดีแต่นี่
โอ้
มันสิว่าก็หมากินแบบปลามันขี้นี่บอก
ซ้ำกันสอง
อ่าอ่าตัก ซิมไปซิมมึง
อ่ะ
ที่แซ่บอยู่มันมันมันปลาแรมปลาแรมนะขอกับบ่ได้ใส่เขาเนี่ย
ว่า ตักเขาอันนี้มันก็มันอยู่แล้ว
เออ
บ่แม่นหยังดอกก็ย่านก็หมากินบักว่า
สุดยอด ชิมแล้วมึงลุงชิมแล้วมึง ชิมลองให้จะเข้าเนี่ยยกโป้แถมก้อยเนี่ยเค็มกับเค็มหวานกัน นี่
เข้มข้น คอยว่าเขากว้างดอกคอยว่าท่าดังนะแกงฟัดอยู่
นี่ละนี่ละนี่ละ
ไม่มันดีอยู่
เอ้ย ก็แต่ว่า มันบ่หวานหลายนะ
ถ้าเขาอันนี้มันกับมันอยู่แล้ว
บ่
ย่าบอกว่า เจ้าเอาตั้งตัวมันคักว่าแท้ทีเดียว
โอ้ย
โอ้ยมันก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
เผ็ด
นี่แหละครับกำลังสิไปโรงเรียนล่ะครับเฮ็ดตื้อเบอร์อยู่
แก่มือใหม่วัน
อืม พอบ่ล่ะพอแล้วบ่ลุง
อ้าวอ้าว
อ่าโอเคครับ ตาน้ำลงอ่ะบ่ตาน้ำลง เอาข้าวกำต้มข้าวกำมานี่ มาบ่ใส่ละใส่ละเอาถ้วยมาใส่เอา นี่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 ต้มบ่บ่บ่หวานหลายเด้อเอาถ้วยมาใส่เอานี่
เออเบาหวานเป็นไงบ่ค่อยเป็นหยังนอนหรอก
บ่ละ
ค่อยเป็นหยังนอนหรอกเบาหวานบ่กระเตื้องดอกซ้ำนี่
ย่านจังซี่
เออ บ่กระเตื้องดอกมันบ่แม่นเทื่อละหมอ แต่ว่าจะผิดบ่ได้กินหยังดอก แค่นั้นครับพี่อันขนมปิ๊กป๊อกปิ๊ก เออนั่นแล้ว
ผมมันต้มข้าวเหนียวดำต้มข้าวกำก็เลยเอามา ให้พี่ให้น้องกิน มันโอ้ยมันบ่หลายดอกเนี่ย
ไม่ว่ามันนี่เลยมีหวานอีกบ่
เออบ่ได้หิวะติ
บ่ได้ฮีเด้
ตักเอาตักเอา
โอ้ ไปไปพื้นน้ำ
ว่ามันเหลียว
ตักอีก เออ
เขาก็มาแต่ใส่
เขาเจ้าให้มาถุงหนึง
เออเอาเอา
ประสงค์ผลว่า ต้องเอาข้าวขาวใส่พร้อมไม่ใช่ข้าวเหนียวขาว
มันดำโพด
โอ้ยก็บ่ฮู้จักเนาะความว่าเขาบาดเขาต้มคือยังมีสีขาวครับว่า บาดเจ้าของต้มคือบ่มีสีขาวน้ำเขา
เขาหน้าแจกเอามาอันให้หมาแห้งที่เขากันข้าง
ติ
น้ำนั่น
เออ อืม
เจ้าใส่เขากันใส่จักอัน ตั้งนั่นกับแก้วแก้วอันนี้
โอ้ยมาแต่เสียดายแต่เนาะ
เออแล้วก็เขาเขาขาวนี่เจ้าใส่กี่จักกิโล
พุ่นน่ะ
เออ
โอ้ย เอาไปเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมบัดนี้เดี๋ยวได้ไปหาขอไหม เออแก้มือแก้มือ
ไม่ว่าสั้น
เสียจ้าจ้า
ผมบอกแล้วว่าโอ๊ยไปถึงไหนมาได้ไม่ได้หน่อยว่าสั้น
อี
ต้มเติงน่ะเขาก
ต้มมาหันแล้วลุงแต่ว่าแซ่ไปสองมือแล้ว
ไปส่งมันฟันไปทำมันไปเว้นทำเว้น
อืม
เจ้าละว่าโอ้ยเขาโอ้นั่นเราไปต้มบักสามตัว
<laughs> เออ โอ้ยประว่าเลยเนาะ เออบ่หูจักบ่จักของเขาคือมีสีขาวซะดิ บ้านผมผมคือดำปีๆอยู่
ปนกันแน่เนาะ
เออ
ปนกันตัว
เจ้าต้มอะไรทั้งดังเขาวะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวหาไม่มา
เอาข้าวเหนียวเปียก นะครับหลังจากไปแบ่งให้ป้าติ๋ม นะครับลุงพงกับป้าสงลุงสมดี คุณยายน้อยกับตาดำรงแหละครับเสียวไปส่งปัดหน้านู้น จักถ้วยแล้วกัน อืม นี่ครับ แจกพี่น้องกินกันมันเป็นอะไร <laughs> เอา นี่ครับ มันจีบ่เสียบอยู่บ่ล่ะเนาะผู้เฒ่ามักของหวานจะได้นี่เอาโอเค สำนี้ละ เดี๋ยวไปให้นานู้น กิน เอาใส่กระตาไปข้างใน โอ้ผู้ใดเห็นอย่างนั้น ดังขัวขากก็ขากนี่ ใส่กระตาไปให้นานู้นก่อน ย่างไป ย่างไปดีกว่าเนาะ นี่ยังวะ เอา ย่างไปจะเข้า <coughs> บนบรรยากาศครับ บรรยากาศ <coughs> บ้านนอกเขาอากาศหนาวอีหลี โอ้โห คุณแดด เอาไปส่งงานนู้นกันนะ หาเรากินได้ <laughs> สำหรับ ต้ม ต้มข้าวกำนี่ น้ำไปนำทางกันเด้ บ่ไกลหรอก วังหันบ่เห็นเราได้ล่ะ โอ้ยแดดจ้าได้มื้อนี่กลางเว้นก็ร้อนจักหน่อยหันลมมา ก็หนาว อืม น้านูนอยู่บ่นอ น้านูน นี่มาเอานี่เนี่ยผมเอานี่มาส่งนี่ ใส่ละ ใส่เจ้าอยู่ใส่วะ นี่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  เอา เอาต้มเขา ต้มเขาต้มเขากำไหม เอ้ยเฮ็ดบ่เป็นไง <laughs>
ดูถอกออกก็
นะครับผมครับ ลองกินลองมึง <laughs> โอ้ยต้นหนวดฤาษีมันบ่ได้ด่างมันแห้ง ธรรมดามันสิงามนะครับเนี่ยหันเฮาหันเฮาแบ่งเนี่ยมันสิงาม หนวดฤาษีมันต้องแบ่ง ต้องแบ่งใส่หน่อยๆมันมันแน่นพด หนวดฤาษีวะ
คุณหลายเด้อ
ครับผมครับ
เพราะว่าบ่ให้ลาก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับโอเค
เออเฮ็ดว่า
<laughs> อ่าโอเคครับส่ง ส่งหน้านู้นเรียบร้อยแล้วครับ สำนักเฮาต้น สวนปราสาทบ้านโคกเครือ อ่าโอเคเด้อพี่น้อง ไป โชคดีครับผมสวัสดีครับ